3 วิธีดูว่าเขายังรักเราอยู่ไหม สวัสดีค่ะครูแซมมี่ เออนันเดส ตอนนี้ครูแซมมี่อยู่บาร์เซโลนาสเปน หลักการที่ใช่ดูว่าเขายังรักคุณอยู่ไหม วัดด้วย 3 หลักการนี้ ข้อที่ 1 be present เขาอยู่ตรงนั้นเสมอ เวลาที่คุณต้องการเขา เวลาที่คุณต้องการความช่วยเหลือ เขาจะอยู่ตรงนั้นเพื่อคุณเสมอ ให้รู้ไว้เลยว่านี่คือสัญญาณแห่งความรักที่ผู้ชายเขากำลังแสดงให้คุณเห็นอยู่ ข้อที่ 2 เขาตั้งใจฟังคุณ เขา pay attention เวลาที่คุณกำลังจะสื่อสารกับเขา เขาตั้งใจฟังคุณเพื่อเข้าใจคุณจริงๆ ไม่ว่าเขากำลังทำงานอะไรอยู่ แล้วคุณแสดงให้เขาเห็นว่าคุณกำลังจะสื่อสารกับเขา เขาหยุดงานมาแล้วตั้งใจฟังคุณ ตั้งใจเพื่อที่จะเข้าใจคุณ เขาให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณกำลังจะบอกเขา ผู้หญิงรู้ไว้เลยนะคะว่านี่คือสัญญาณแห่งความรักที่ผู้ชายกำลังแสดงให้คุณเห็น ข้อสุดท้ายข้อที่ 3 มันจะตรงกันข้ามกับข้อที่ 2 คือถ้าเขา ignore หรือเขาเพิกเฉยใส่คุณ ไม่ค่อยตอบสนองคุณหรือตอบสนองแบบขอไปที มันเป็นสัญญาณกำลังบอกว่าผู้ชายเนี่ยไม่ได้อยู่ใน stage ของความรักแล้ว เพราะธรรมชาติของมนุษย์เพศชายเป็นนักแก้ปัญหา ถ้าผู้ชายรักผู้หญิงคนนั้นจริงๆนะ เวลาที่ผู้หญิงมีปัญหา เขาจะช่วยแก้ปัญหาทันที มันคือธรรมชาติหรือสัญชาตญาณของผู้ชาย แต่ถ้าผู้ชายไม่ได้ช่วยแก้ปัญหา ไม่สนใจเฉยเมยกับปัญหา นั่นก็คือตอนที่เขาไม่ได้รู้สึกโรแมนต์รัก หรือว่าสนใจผู้หญิงคนนั้นแล้วนั่นเอง สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์ไปยังเพื่อนๆของคุณด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจครูแซมมี่ เออร์นันเดส และจำไว้นะคะ อย่าแต่งงานเด็ดขาด ถ้ายังไม่ปรึกษาครูแซมมี่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ